รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถึงเวลาของความสนุกที่คุณผู้ชมรอคอยแล้วครับและนี่คือเกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors
Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุด Mitsubishi Attrage ชีวิตธรรมดาไม่เป็น New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ SUV ที่เป็นคุณ New Mitsubishi Triton Athlete เหนือชั้นสายพันธุ์สปอร์ต Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition ที่สุดแห่งยนตรกรรมเหนือระดับ พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ เมื่อวานปล่อยให้คุณกันและคุณหมูได้พักหายใจสักหน่อย วันนี้ต้องมาลุ้นต่อว่าทีมไหนจะชนะในศึกครั้งนี้ ตามไปเชียร์กันต่อได้เลยค่ะ
กักกระจาย คุณแพ้1ครั้งละ
ครับผม
ครับ
ถ้าคุณแพ้อีก1ครั้งเราโลมกลับบ้านไปก่อน2คนเลย
ครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณชนะอย่างน้อยคุณชิงผลเสมอแพ้1ชนะ1ค่อยไปลุ้นการแข่งขันแมตช์สุดท้ายกับที่เหลือ
ครับผม
แต่ที่แน่ๆ2สาวที่จะมาเจอคุณฮะ1ใน2คนนี้มีประสบการณ์ในเกมนี้
ครับ
โอ
กัก้จ่ายคุณซวยแน่ผมบอกเลยมาแจมมิเชลเชิญครับมา
พอบอกประสบการณ์เริ่มกดดัน
โอเค มิเชลคุณต้องใช้ความเก๋าข่มคู่ต่อสู้ฮะ
ค่ะ
เพราะฉันเคยเป็นแชมป์1สมัยในรายการนี้
ก็คือค่ะ
พูดให้เด็กมันหนาวสั่นหน่อยสิฮะ
คือพี่ๆคะด้วยความเคารพนะคะคือจริงๆวันนี้ก็ไม่ได้อยากจะมาฟาดฟันอะไร
ครับ
แต่ว่าจำเป็นต้องเอารถให้พี่แจมกลับบ้านจริงๆเพราะฉะนั้นต้องขออนุญาตนะคะ
อืมครับ
มาถึงอะไรฟาดเลยฮะมา ฟาดอย่างรุนแรง เอาละเพราะนั้นกั๊กจ่าย ยังคุณแพ้ไม่ได้ละ
ครับ
แพ้ไม่ได้แล้วนะฮะคำถามข้อที่1มาเลยครับ
แพ้ไม่ได้
ขอแนวทางหน่อยครับโบโบ สัตว์ แต่ละชนิดในโลกมีอุปนิสัยใจคอที่ต่างกันไปแต่เราจะพูดถึงสัตว์
อืม
ที่มีอุปนิสัย รักเดียวใจเดียว
อืม
ผัวเดียวเมียเดียวจับคู่ทีเดียวแล้วก็ไม่มีกิ๊กมีกักเหมือนมนุษย์นะฮะ
ใช่
แปลว่าถ้าเราพูดถึงสัตว์รักเดียวใจเดียวไม่มีรูปมนุษย์แน่นอน
ครับ
คำถามนะครับถามง่ายๆเลยว่าสัตว์อะไรมีรักเดียวจะขึ้นภาพสัตว์2ชนิดตบไฟฝั่งที่เป็นสัตว์แบบรักเดียวใจเดียวคุณเคยได้ยินเรื่องราวของสัตว์รักเดียวใจเดียวมาเยอะแล้วนะฮะโอเค แต่ถ้าขึ้นรูปมนุษย์ให้ตบอีกฝั่งเลยเชื่อผม เพราะฉะนั้นนะฮะมือใกล้ปุ่มไฟครับ ภาพมา ชะนีกับแรดนะฮะ โอเค
ไวแท้
ตบแรดก่อนเลย ทำไมเลือกแรดนะฮะ
ไวมากเลยอะ
เวลาเราบอกว่า
ไวกว่าเราเยอะเลย
ใครคนไหนแรดแปลว่าน่าจะหลายผัวนะฮะส่วนชะนีก็ร้องหาผัวแม่เป็นสัตว์ที่ <laughs> ถูกกล่าวอ้างในทางไม่ดีเยอะเหลือเกินแต่ทำไมเลือกแรดมิเชล
ค่ะ หนูคิดว่ามันน่าจะตรงข้ามอะไรที่แบบว่าดูแบบสื่อถึงอีกแบบน่าจะตรงข้ามกับอีกแบบอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
คิดว่า
อ๋อ
แจมนะฮะ
ก็เชื่อมิเชลค่ะ
โอเค
แต่จริงๆคิดว่าแบบสัตว์ที่เป็นสัตว์ใหญ่อะส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีประเภทที่เหมือนแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ อ๋อเพราะว่ามันขยับตรงขยับตัวยาก
มันลำบากอะมันลำบากอะ
ส่วนชะนี กักจ่ายถ้าได้ตอบก่อน
จริงๆผมก็ตอบแรดนะ
ตอบแรด
แต่เมื่อกี้มือผมจะคว้าชะนีแล้วไม่รู้เพราะอะไร
อ่ะ
เราชอบหรือเปล่าเนี่ย
ต้องลุ้นครับ แรดเป็นคำตอบที่ทำไมมิเชล
ถูกค่ะ
แจม
ถูกค่ะ
มัน
ถูกค่ะ
เป็นคำตอบที่ทำไม
นะ
ทำไม
หนูหัวใจจะวายแล้วนะ
ผมรอเขาบอกเหมือนกันมันผิดฮะ ชะนีเนี่ยแหละฮะ ชะนีเนี่ยเรียกผัวทั้งวันไง
ใช่เหรอนะ
ช่วยกันเลี้ยงลูกผัวไปหาอาหารก็ผัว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 
อันนี้คือเหตุผลจริงๆใช่ไหมนะ
คือมันติดตัวผู้มาก
อ๋อ
เราก็เลยแบบว่า เรียกผู้หญิงเวลามีอาการแบบติดผัว
ครับผม
อ๋อ
ชอบอีเงาะอีแงะผู้ชายว่าชะนี อ้อนผัวเพราะฉะนั้นนะฮะใครโดนเรียกชะนีขอบคุณเลยฮะอย่างน้อยรักเดียวใจเดียวแต่แรดเนี่ยโอ้โหเวลาเขาจับคู่นี่เขาจะขวิดกันสู้กันแล้วตัวก็ใหญ่มากก็ชนกันปุ้งปังปังน่ากลัวมากเอาล่ะถือว่าเป็นความรู้คู่ความสนุกกันด้วยนะฮะ
ครับ
ครับ
ไปกันต่อนะครับสัตว์อะไรรักเดียวมือใกล้ปุ่มไฟและภาพมา ม้าน้ำกับวานครับอ้าวตอนนี้กักกระจายได้ก่อนแล้วเลือกม้าน้ำ
รักเดียวมารักเดียว
ยังไงทำไมชื่อว่าม้าน้ำ
เหรอ
ม้าน้ำ
มีรักเดียว
เหรอ
ถ้า ก้ำกึ่งกันนะ
ก้ำกึ่งนะ
ที่ถ้าเราเคยดูตอนเด็กๆเนี่ยสารคดีอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันจะผัวเดียวเมียเดียว
ครับ
แล้วก็ให้ตัวผู้เป็นคน ออกลูก
เราแน่ใจว่าตอนเด็กเราดูม้าน้ำหรือม้าหรือยังไง นะเราดูม้านะม้าน้ำแน่นะ
ม้าน้ำครับผม
โอเคมั่นใจว่าน้ำม้าน้ำนะ
ครับ
มิเชลแจมถ้าได้ตอบก่อนเลือกตัวอะไร
เลือกม้าน้ำเหมือนกันค่ะ
ม้าน้ำเหมือนกันนะฮะต้องลุ้นถ้าใช่2แต้มมาเลยนะฮะม้าน้ำมาทำไมกัก
อ่า ครับ ถูกครับ
จ่ายมาทำไม
ผิดค่ะ
ถูกสิครับ
มัน
ถูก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 
เป็น คำตอบที่ทำไม ถูกต้องครับผม วานเนี่ยนอกจากที่เขาจะไม่ได้มีรักเดียวด้วยนะฮะเขาก็ได้ทุกเพศเลย
โอ
ผู้เมียผู้เมียเมียเขาวาไรตี้มากเขาวาไรตี้เขาสนุกสนานกับเรื่องนี้มากโอเคเอาละไปกันต่อเลยนะครับ
้
สัตว์อะไรมีรักเดียวนะฮะตอนนี้กักกระจายมี2แต้มอีกแต้มเดียวขึ้นนำ 1-0 ทันทีและเกมนี้คุณแพ้ไม่ได้แล้วนะฮะ
เอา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 
ครับผม
ภาพมา เสือเบงกอลกับนกอินทรีครับเอาแล้วตอนนี้ กักกระจายได้ตอบก่อนแล้วเลือกนกอินทรี
ครับ
ยังไง
นกนี่น่าจะ ออกแนวม้าน้ำเมื่อกี้น่าจะอยู่กันเป็นคู่ๆทำรัง
ครับ
เป็นครอบครัวอะไรอย่างนี้เหรอ
รักเดียวใจเดียว
ครับ
แต่เสือเนี่ย
ฮะ
อารมณ์น่าจะเหมือนแมว เพราะว่าเราเลี้ยงแมว
ครับ
เพราะว่ามันก็ไปเรื่อยของมันบันเทิงอันนี้ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่านะแต่ถ้าให้เดาผมว่านกอินทรีมีภาษี
เจ้าชู้
แล้วเรานี่พอๆกับแมวที่เราเลี้ยงเลยว่ะฮะไปเรื่อย
มากกว่า ผมมีหน้าที่เลี้ยงเดียวครับไม่ได้มีหน้าที่ตามนิสัยมัน
อ๋อ อย่างเดียวที่จ่ายเหมือนแมวคือในกระบะทรายเหมือนกัน
สุดยอด
เอาละตอนนี้ถ้าใช่แล้วก็กักกระจายขึ้นนำ 1-0 ทันทีนะครับแต่ถ้าไม่ใช่โอนแต้มคืนให้สองสาวนะครับนกอินทรีมันทำไมจ่าย
ครับ
เย็นโอนมาเถอะ
ถูกครับ
กักมันทำไม
ถูกครับ
<laughs> โอนมาเถอะ
ถูกครับ
มัน
โอนมาเถอะ
เป็น กระที่ยังไง
ถูกครับ
ถูกต้องครับผม อินทรีนี่ถือว่ารักครอบครัวมากๆเลยนะฮะ
อืม
ตัวผู้ออกไปหาอาหารตัวเมียเลี้ยงลูกนะฮะส่วนเสือเนี่ยหัวเดียวแต่เมียทั้งฝูงเลยนะฮะเป็นสัตว์ฝูงโอเคเพราะฉะนั้นเอาละในข้อแรกนะฮะ
จ่าฝูงจ่าฝูง
กักจ่ายขึ้นนำก่อน1 คะแนน
ว่ากันว่าความรักนั้นทำให้โลกสวยงาม ยิ่งเป็นรักเดียวใจเดียว และเป็นรักแท้ชั่วนิรันดร์แล้วก็ ยิ่งสวยงามเข้าไปใหญ่เลย จริงไหมล่ะคะ ความรักนั้นสามารถก่อเกิดขึ้นได้กับทุกสรรพสิ่ง ไม่ได้มีเพียงแค่มนุษย์เท่านั้น ที่จะสามารถมีรักที่มั่นคง และยืนยาวได้ เพราะในโลกนี้ยังมีสัตว์อีกมากมาย ที่มีพฤติกรรมรักเดียวใจเดียว โดยพวกมันจะมีคู่เพียงตัวเดียว และซื่อสัตย์กับคู่ของมันอย่างที่สุด สัตว์บางตัวถึงขั้นได้รับการยกย่องว่า เป็นสัญลักษณ์ของรักแท้เลยล่ะค่ะ เริ่มกันด้วยสัตว์ตัวแรกอย่างเจ้าชะนีน้อยคอยรัก แม้ชื่อของพวกมันจะถูกนำมาตีความในทางที่ไม่ดีนัก แต่ความจริงแล้วพวกมันเป็นสัตว์ที่รัก และซื่อสัตย์กับคู่ของตัวเองเป็นอย่างมาก เพราะพวกมันจะอยู่กันแบบผัวเดียวเมียเดียวตลอดชีวิต โดยชะนีทั้งสองเพศนั้นจะมีบทบาทในครอบครัวที่เหมือนกัน คือการช่วยดูแลลูกน้อยแสนน่ารักของมัน โดยไม่ยุ่งเกี่ยวกับคู่อื่น ส่วนสัตว์ตัวข้างๆกันอย่างน้องแรดตัวโตๆที่ชีวิตส่วนใหญ่มักจะหมดไปกับการนอน และตื่นขึ้นมาเพื่อกินอาหาร แถมยังรักในความสันโดษและหากินตัวเดียวๆ แต่ในฤดูผสมพันธุ์ก็ดุเดือดมากเลยทีเดียว เพราะตัวผู้จะสู้กันเพื่อให้ได้ตัวเมีย แถมยังไม่มีฤดูผสมพันธุ์ที่แน่นอน พวกมันจึงสามารถผสมพันธุ์ได้ตลอดปีเลยล่ะค่ะ ถัดมากับเจ้าสัตว์ทะเลตัวเล็กตัวน้อยอย่างม้าน้ำที่นับว่าเป็นสัตว์ที่มีความรักสุดโรแมนติกมากชนิดหนึ่ง ซึ่งลักษณะการพอรักของมันนั้น จะเริ่มจากการที่ตัวผู้เกี้ยวพาราสีตัวเมีย โดยการใช้หางตวัดตัวเมียอย่างแผ่วเบา เสมือนการจับมือกุมไว้ด้วยกัน จากนั้นก็แอนอกโน้มหัวลงใกล้ถึงหน้าอกของฝ่ายหญิง บีบถุงหน้าท้องจนเห็นช่องท้อง เพื่อแสดงให้ฝ่ายหญิงเห็นถึงความพร้อม ในลักษณะเหมือนขอแต่งงาน จากนั้นจึงทำการพอรัก แถมตัวผู้ยังอุ้มท้องให้อีก ก่อนจะอยู่ครองคู่กันไปแบบผัวเดียวเมียเดียวจนกว่าจะตายจากกัน ส่วนเจ้าสัตว์ทะเลตัวโตข้างๆกันนั้น เรียกได้ว่าเป็นสัตว์ที่รักสนุกแบบสุดๆ เพราะโดยธรรมชาติแล้ววาฬเพศผู้นั้นจะมีแรงขับทางเพศสูงมาก วันหนึ่งสามารถผสมพันธุ์ได้หลายๆ ครั้ง เมื่อพวกมันมีความต้องการที่จะผสมพันธุ์ มันจะใช้อวัยวะเพศของมันในการคลำสำรวจสัมผัสสิ่งต่างๆ เมื่อเจอเป้าหมายก็จะทำการประกบตัวเมียทำการปฏิสนธิจนเสร็จกิจ และจากไปรื่นเริงต่อนั่นเองค่ะ ต่อด้วยสัตว์นักล่าสายตาดีเยี่ยมอย่างเจ้านกอินทรีนับเป็นนกที่รักครอบครัวอยู่กันแบบผัวเดียวเมียเดียว ซึ่งในการผสมพันธุ์ของพวกมันนั้น นกอินทรีจะจับคู่เพียงตัวเดียวตลอดชีวิต โดยตัวผู้เกี้ยวพาราสีตัวเมีย โดยการโอ้อวดท่วงท่าการบิน แต่ในบางพันธุ์ก็จะนำอาหารไปให้ตัวเมียแทน และทำการสร้างรังจากกิ่งไม้เล็กๆ ตามต้นไม้หรือตามโพรงหน้าผา เพื่อเป็นที่อยู่ในการสร้างครอบครัวที่อบอุ่นของพวกมันนั่นเอง ส่วนสัตว์นักล่าอีกประเภทอย่างเจ้าเสือเบงกอลนั้น สามารถมีพฤติกรรมผัวเดียวเมียหลายตัวในลักษณะของจ่าฝูง โดยพวกมันจะสามารถผสมพันธุ์ได้เมื่อมีอายุ 30-36 เดือนขึ้นไป และสามารถผสมพันธุ์ได้ตลอดปี เสือเบงกอลตัวเมียใช้เวลาตั้งท้องนานประมาณ 3-4 เดือน ออกลูกน้อยได้ครั้งละ 2-5 ตัว และแม่เสือจะเลี้ยงลูกเสือจนโตอายุประมาณ 2 ปี จึงจะแยกจากกัน และเปลี่ยนคู่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ นั่นเองค่ะ
สองสาวอย่าประมาทนะเพราะว่าสองหนุ่มเนี่ยก็ถือว่าเขาหลังชนฝาแล้วเขาแพ้คุณไม่ได้จริง
ค่ะ โอ้จากการวิเคราะห์ของเขาเนี่ยค่อนข้างเฉียบแหลมมากๆเลยค่ะ
ฮะ
ตรงประเด็นมากจนเครียดแล้วค่ะตอนนี้เครียด
ฮะ คือถามเรื่องรักเดียวไอ้คนที่ไม่มีรักเดียวมักจะตอบอะไรพวกนี้ได้นะฮะ
ค่ะ
ฮะพวกเจ้าชู้น่าจะตอบได้ทีนี้เราไปต่อกันเลยนะครับคำถามข้อที่2ครับ โบโบ เราจะหยิบโพลที่ทำสำรวจเรื่องความสุขของคนไทยในยุคโควิด -19 เนี่ยนะครับ
อืม
ในสถานการณ์แบบนี้แต่เราก็ยังพอมีความสุขหลงเหลือกันอยู่บ้างนะฮะถือว่าเป็นข่าวดีนะครับคำถาม ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 คนไทยมีความสุขกับเรื่องอะไรบ้าง
อืม
อย่างน้อยๆคำถามข้อนี้ก็ยังเป็นกำลังใจให้คุณผู้ชมที่ชมอยู่นะครับว่าความสุขก็ยังมีทุกหนแห่งแหละครับ ในช่วงยากลำบากแบบนี้ก็ยังมีความสุขให้เห็นอยู่บ้าง
ครับ
กดไฟฝั่งที่คนไทยมีความสุขมากกว่านะครับมือใกล้ปุ่มไฟนะครับ
เร็ว
และภาพมายังมีงานทำยังมีเวลาให้ตัวเองยังไงโอ้โหเอาแล้วกักกระจาย
เฮ้ย แล้วคนละปุ่มเลยเพื่อนกัน
ฮะ
ทำไมฝั่งนี้มือเร็วมาก
ตบกันคนละปุ่มเลย
นั่นน่ะสิคะ
เลยอะ ทำไมมือไวจริงๆ
แต่ตอนนี้
ฮะ
จ่าย
ไงคะ
กักเลือกว่ายังมีงานทำ
ต้องขวาแล้วจริงๆแล้ว
อ๋อเหรอ
แต่ต้องฟังมุมมองจ่ายทำไมถึง
ฮะ
อ๋อ
กด
ช่วงโควิดเนี่ยถ้าเกิดมีความสุขเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นคนที่ยังมีงานทำจริงๆแหละเพราะว่าหลายๆคนหลายๆอย่างก็ปิดตัวไปแล้วก็
อืม อืม
ตกงานอะไรกันเยอะอย่างเงี้ยครับ
มิเชลแจมถ้าได้ตอบก่อนคุณเอาอะไร
อยากตอบมีเวลาให้ตัวเองค่ะเพราะว่าเหมือนแบบว่าเขาก็ทำงานกันมาแบบตลอดอะไรเงี้ยช่วงนี้อาจจะแบบ happy ที่ว่ามีเวลาให้ตัวเองมากขึ้น
ข้อนี้ดูจะกลางกว่าแม้จะมีหรือไม่มีงานก็ยังมีความสุขแบบนี้ได้
ค่ะ ใช่
เอาละต้องลุ้นแล้วฮะว่ากักกระจายจะแจกแต้มหรือจะเก็บไว้เองนะฮะจะโอนหรือเปล่า
ขอเถอะขอเถอะ
ดีทั้งคู่
ยังมีงานทำมาทำไมจ่าย
ขอเถอะแจกมาเถอะ
ถูกนะครับ
กักมาทำไม
ถูก
มัน
ถู
เป็น
ก
คำตอบที่ มันผิดฮะ บางคนก็ไม่มีงานทำแต่ที่แน่ๆจะมีหรือไม่มีก็มีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นนะครับโอเคมิเชลแจมเอาไป1แต้มนะครับ
ยกให้ก่อนครับแต้มหนึ่ง
และข้อนี้มิเชลกับแจมแพ้ไม่ได้นะฮะเพราะว่าเขาขึ้นนำมาแล้ว
ค่ะ
1-0 นะครับไปกันต่อมาดูความสุขที่เรายังพอมีกันอยู่ของคนไทยในยุคโควิด -19 ครับมือใกล้ปุ่มไฟและภาพมา ได้อยู่กับครอบครัวกับรถไม่ค่อยติดอ้าวยังไง มิเชลแจม
รถไม่ค่อยติดค่ะ
รถไม่ค่อยติด
ใช่ค่ะเพราะคิดว่าเป็นแบบว่าสถานการณ์แปลกใหม่ที่แบบว่านานๆเราจะเห็นสักทีอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแจมเห็นด้วยนะ
คือจริงๆทั้งสองอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าในฐานะคนทำงานก็คงแบบรถไม่ติดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เห็นได้ไหม
ในความทุกข์มีความสุขอยู่เหมือนกันแต่ในข้อนี้กักกระจายถ้าได้เลือกก่อนเอาอะไร
ผมก็เลือกรถไม่ค่อยติดนะครับ
แปลว่ามอบตัวเลยหรือเปล่าฮะข้อนี้
แต่จริงๆมันอาจจะเป็นความสุขของชีวิตคนเมืองก็ได้
โอเคต่างจังหวัดที่รถไม่ติดอยู่แล้วอาจจะไม่ถึงข้อนี้
อ่า ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมิเชลแจมต้องลุ้นครับ รถไม่ค่อยติดมันทำไมมิเชล
ถูกค่ะ
แจม
ถูกค่ะถูก
มัน ใช่ไหมมันยังไง
นะ ถูก
มันทำไม
ถูกไหมนะ
ไม่รู้รอเขาบอกมันผิดฮะ
ถูก
ต่างจังหวัดเขาก็ไม่ได้แคร์เรื่องรถติดอยู่แล้วแต่ว่าได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวแน่ๆโอนคืนหนุ่มๆเข้ามา
ขอบคุณมากครับผม
หนึ่งเท่าในข้อนี้นะครับไปกันต่อเลย
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
ตั้งใจให้ดี มืออยู่ที่ปุ่มไฟและ ภาพมา ได้ออกกำลังกายกันได้เพิ่มทักษะเทคโนโลยีครับและตอนนี้มิเชลแจมได้ตอบก่อน แปลว่าพวกคุณใช้เวลาออกกำลังกาย
เอาตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วกันค่ะ
โอเค
นะนะ
ได้เพิ่มทักษะเทคโนโลยีก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะเพราะว่า social distancing แล้วก็ต้องใช้ออนไลน์หมดกักกระจายถ้าคุณได้ตอบก่อนพี่ว่าข้อไหน
อืม ใช่ครับ
ลองอุ๊ย
ผมตอบได้เพิ่มทักษะเทคโนโลยีเพราะว่าคนเราเนี่ยพอเกิด
โอเค
social distancing แล้วต้องเกิดความเปลี่ยนแปลงของการใช้ชีวิต
โอ
เขาก็ต้องเรียนรู้เทคโนโลยีมากขึ้นไม่ว่าจะเรื่องการขายหรือว่าการใช้ชีวิตหรือว่าการทำงาน
้
work from home ที่บ้าน ผมว่าข้อนี้น่าจะมีความสุข
อ๋อ ส่วนจ่ายก็จากได้ไปเที่ยวเป็นดูคลิปก็ได้
<laughs>
เพราะฉะนั้นนะฮะแต่ข้อนี้สาวๆมิเชลกับแจมได้ตอบก่อนครับได้ออกกำลังกายแล้วมันทำไม
ถูกไหมนะ
มันทำไม
ถูก
มันยังไงแจม
มันมีความสุขมันต้องถูกค่ะ
มันทำไมมันต้องเป็นคำตอบที่ทำไมมันทำไม
ถูกค่ะ
ถูกต้องสิครับโอเคเอาแล้ว สาวๆตอนนี้มาตามมา2แต้มแล้วนะฮะ
ใครชั่ว
โอ้โห กักจ่ายคุณปล่อยให้เสมอ 1-1 ไม่ได้เพราะว่าถ้าไปลุ้นข้อที่3คุณจะเครียดหนักเพราะคุณแพ้ไม่ได้ตั้งใจดีมือแค่ปุ่มไฟ แล้วภาพมา รถไม่ค่อยติดก็ยังมีงานทำเอาไง เร็วคิดตอบกดปุ่มมาเฮ้ยโอเค
มันก็คือความสุขนี่
เอาแล้ว กักจ่าย
มันต้องคือความสุข
มิเชลแจม กว่าจะมีใครกด
หนูขอเอ่ยถึงคู่ต่อสู้ได้ไหมคะคืออย่างเชิงกันมากๆนะปกติเนี่ยเราจะไม่ทันได้คิดเราจะกดจะผิดจะถูกเนี่ยเราจะไม่กดดันมากเพราะว่ามันเหมือนแบบทุกคนรีบแต่พอเราอย่างเนี่ยค่ะมันจะทำให้เราดูไม่ค่อยรู้ เนี่ยใช่ไหมคะคือถ้าเราแบบปั๊บปั๊บมันจะดูแบบอ๋อไม่เป็นไร
ข้อนี้ผมคิดมากครับ
ใช้ความไว
ผมกลับบ้านแล้วครับ
มันจะมีการเฮ้ยมึงยังไง โป้งเลยตัดสินใจฟาดโป้งลงตรงนี้รถไม่ค่อยติด
มันคือความสุขครับ
ครับ
ผมเชื่ออย่างเดียวการที่รถไม่ติดโดยเฉพาะในกรุงเทพถ้ารถไม่ติดนี่คือความสุขสุดๆ
เอาล่ะถ้าใช่ตีเสมอ2เท่าไม่ใช่โอนแต้มให้มิเชลแจมตามมาในข้อนี้1-1เลยนะฮะ รถไม่ค่อยติดมันทำไมกั๊ก
มันต้องเป็นความสุขมันต้องถูก
จ่ายไม่ได้รับผิดชอบข้อนี้แต่
ถูกแล้วกันครับ
มันทำไม
ถูกครับ
เป็น มันผิดครับโอ้ย ยังมีงานทำสำคัญกว่ารถไม่ค่อยติดเพราะนั้นในข้อ2นะฮะแจมมิเชลตีเสมอมา1-1คะแนน
ในยุคที่คนไทยยังต้องเผชิญกับสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ที่ก่อให้เกิดปัญหามากมายทั้งปัญหาด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมรวมไปถึงปัญหาส่วนตัวต่างๆล้วนก่อให้เกิดทั้งความเครียดและวิตกกังวลกับการใช้ชีวิตเป็นอย่างมากแต่เหรียญทุกเหรียญนั้นก็มีสองด้านเสมอหากจมอยู่กับปัญหาก็อาจจะส่งผลให้สภาพจิตใจหดหู่ไร้เรี่ยวแรงได้แต่ถ้ามองอีกแง่เราก็อาจจะพบเรื่องดีๆที่อาจทำให้เรามีความสุขในช่วงยากลำบากนี้และก้าวผ่านมันไปได้อย่างสุขใจนะคะโดยสวนดุสิตโพลได้ทำการสำรวจเรื่องความสุขของคนไทยในช่วงโควิด -19 ทำให้เราทราบว่าในสถานการณ์ไม่ปกตินี้คนไทยยังมีความสุขกับเรื่องมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นและได้ลองทำในสิ่งที่อยากจะทำถึง 86.92% ด้วยพฤติกรรม New Normal ที่ทำให้คนไทยได้ work from home หรือทำงานอยู่ที่บ้านกันมากจึงสามารถตัดเวลาเดินทางออกไปได้และอาจมีเวลาเหลือให้เราได้ดูแลตัวเองมากขึ้นรวมถึงการป้องกันโรคระบาดด้วยการใช้ชีวิตอยู่ในบ้านมากขึ้นก็มีข้อดีที่ทำให้เราได้ลองทำหลายๆสิ่งที่เราอยากทำนั่นเองค่ะถัดมากับตัวเลข 75.22% กับความสุขอันดับที่ 2 ในยุคโควิด -19 นั่นก็คือการที่เราได้อยู่กับครอบครัวที่น่ารักของเรา จากเดิมที่ทุกคนต้องแยกย้ายไปทำหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเองนั้น ทั้งการทำงานหาเงิน หรือการเรียนหนังสือ ก็ดูจะหนักหนาจนทำให้คนในครอบครัวไม่ค่อยได้เจอหน้าและพูดคุยกัน แม้จะอยู่ภายใต้หลังคาเดียวกันก็ตาม แต่หลังจากเหตุการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นี้ ก็ทำให้ต้องเปลี่ยนการดำเนินชีวิต ได้มีเวลาทำงานอยู่บ้าน นักเรียนก็เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน ถือเป็นโอกาสดีๆ ที่ทำให้สมาชิกในครอบครัว ได้มีเวลาพบเจอ และใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นทำให้ครอบครัวดูอบอุ่นขึ้นทันตาเลยละค่ะ มาถึงอีกหนึ่งความสุขกับตัวเลข 29.81% ที่เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมยอดฮิตของยุคโควิด -19 นั่นคือการออกกำลังกาย จะเห็นได้เลยว่าคนรอบตัวของเรานั้นรู้สึกรักตัวเองกันมากขึ้น มีการออกมาโพสต์รูปการออกกำลังกายและกินคลีนกันแบบรัวๆ นั่นเป็นเพราะการมีร่างกายที่แข็งแรง ถือเป็นเกราะชั้นดีในการต่อสู้ และรับมือกับเจ้าเชื้อไวรัสโควิด -19 ตัวร้ายได้อย่างดีที่สุด ผู้คนจึงหันมาออกกำลังกาย และดูแลสุขภาพกันมากขึ้นนั่นเองค่ะ ไปต่อกับตัวเลข 13.46% กับการที่ได้เห็นว่าตัวเองมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นด้านเทคโนโลยี จากการปรับตัวกับสถานการณ์อันโหดร้ายนี้ เพราะในยุคที่เราต้องทำงานโดยใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารเป็นหลัก ไม่ว่าจะทำงาน ประชุมวางแผนต่างๆ ผ่านออนไลน์ ก็ล้วนเป็นหน้าที่ของเทคโนโลยีทั้งนั้น ซึ่งเราก็ต้องมีการเรียนรู้และตามให้ทันเทคโนโลยีที่มีอยู่ ถือเป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้เราได้ปรับตัว และเพิ่ม skill ทักษะด้านเทคโนโลยีได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งความสุขที่เชื่อว่าทำให้หลาย ๆ คนยังยิ้มได้กับการยังมีงานทำไม่ถูกเลิกจ้างในตัวเลข 13.08% ที่หลาย ๆ คนมองว่าในยุคที่หลาย ๆ ธุรกิจลดขนาดลงทำให้อัตราการจ้างงานลดลง บางคนอาจโดน lay off ดังนั้นในทุกวันนี้ที่ยังมีงานทำมีรายได้ให้ใช้อยู่ จึงถือว่ายังเป็นเรื่องที่ดีอยู่จริงไหมคะ สุดท้ายกับตัวเลข 10.44%ของความสุขจากเรื่องรถไม่ค่อยติด เพราะพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไป คนไม่ค่อยออกจากบ้าน แถมยังทำงานที่บ้านเป็นส่วนใหญ่ทำให้บนท้องถนน รถราก็โล่งอย่างเห็นได้ชัด ถือเป็นข้อดีในช่วงนี้ที่ช่วยให้ไม่ต้องเสียเวลาบนท้องถนนมากเหมือนเมื่อก่อนค่ะ
กักจ่าย ผมบอกเลยว่าข้อนี้คุณจะต้องเล่นมันด้วยความเครียด เพราะแพ้คือกลับบ้านทันที
ครับ
และเชื่อเถอะคุณผู้ชมผู้ชายนะเวลามันถากถางกันโหย กักไอ้จ่ายมึง อะไรเงี้ยมันจะต้องมีคำเจ็บๆอย่างเงี้ย เพราะนั้นแพ้ไม่ได้
ครับ
ในขณะที่มิเชลแจม กำจัดออกไปให้หนึ่งก่อน นะมา
ค่ะ
กำจัดไปหนึ่งก่อน เอาละเพราะถ้าเกิดผลแพ้ชนะเกิดคุณชนะ2แมตช์เนี่ยจะได้มาเลือกรถเลือกกุญแจขี้เกียจมานั่งหมุนวงล้อเหนื่อยเสียเวลามาเพราะนั้นคำถามข้อที่3ครับ
จริงอะนะ
โบโบ เอาล่ะพาพวกเราเที่ยวต่างประเทศมาดีกว่า
โอ
เพราะว่าช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ไปไหนเลยนะฮะ
้ ครับ
ไปด้วยเกมก็ยังดีเราจะพาทั้ง4คนไปเกาะต่างๆ ทั่วโลกเลยก็ว่าได้ ในโลกนี้มีหลายประเทศที่มีพื้นที่เป็นเกาะ
ค่ะ
อย่างญี่ปุ่นเห็นไหมฮะ
ครับ
ญี่ปุ่นคือเกาะ
อืม
ซึ่งล้อมรอบด้วยทะเลเลยอ่ะขอคำถามเลยครับโบ
ภูมิประเทศ
อ่า ประเทศไหน ล้อมรอบด้วยทะเล
คำถามข้อนี้เอาใจสายเที่ยวสุดๆ ใครเที่ยวต่างประเทศบ่อยคงจะพอเดากันได้บ้าง ทีมไหนจะคว้าคะแนนไปได้ วันพรุ่งนี้ห้ามพลาดนะคะ
GOBANANAS.